สวัสดีค่ะ ดิฉัน หมู รัตกมลมณีรัตน์ค่ะ วันนี้หมูรัตกมลจะมาทำเกี่ยวกับการ์ดอวยพรวันขึ้นปีใหม่ค่ะ หรือการ์ดสามารถอวยพรวันเกิดของอวยพรวันเกิดให้เพื่อนของเราก็ได้ หรืออวยพรเป็นวันเกิดของเพื่อนหรือคนในครอบครัวก็ได้ คนที่เรารักค่ะ คนที่อยู่ในรอบข้างตัวเรานั่นแหละ วันนี้หมูจะทำการ์ดอวยพรวันปีใหม่ค่ะ ถ้าอยากชมผลงานของของหมูแล้วก็ไปชมกันเลยอุปกรณ์ก็ก็จะมีดังนี้ก็จะมีกระดาษ A เอ สี่ สีชมพูหนึ่งอัน กระดาษ เอ สี่ สีขาวหนึ่งอัน สีเมจิหนึ่งอัน สีคลอรีน แล้วก็ดินสอค่ะ แล้วก็แล้วก็ปากกา อันนี้สีเทียน เอามาตกแต่งในการวาดรูปการ์ด กรรไกร เทปกาวหนึ่ง เทปกาวสองหน้า ยางลบ สีเทียนสองกล่อง สีคลอรีนหนึ่งอัน ไม้บรรทัด ดินสอสองแพ็คคู่ค่ะโอ้ และเราสามารถทำเป็นการ์ดวันคริสต์มาสได้ด้วย ตามใจตนเอง สามารถทำเป็นการ์ด เอ่อ เกี่ยวกับวันคริสต์มาส ซานตาคลอส ค่ะ ไปชม ไปชมกันเลย โอเค เราก็จะมีกระดาษ มีกระดาษ เอ สี่ ก็คือสีชมพูกับสีขาว นะคะ เริ่มด้วย กระดาษสีชมพู หมูจะทำเป็นลาย ทำเป็นลาย ตู้ เป็นตู้เย็น ก็จะพับเข้าแบบ พับอย่างนี้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องการให้ตอนเวลาเราเปิดการ์ดอ่ะ มันจะได้เหมือนในตู้เย็นไง ตู้เย็นไงคะ ก็ ก็จะได้แบบนี้ แล้ว แล้วตรงข้างในนะคะ ก็เราจะทำเป็นรูปอะไร รูปอะไรก็ได้ หรือจะ จะ จะเขียนอะไรลงไปก็ได้ค่ะ ในกระดาษ เอ สี่ ใบนี้นะคะ โอเค และแล้วหมูก็ หมูก็วาดรูปออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นลายตู้เย็นค่ะ เนี่ยโอ้โห แล้วเราก็ทำให้มันสวยงาม ขึ้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดตีก็น่าจะสวยกว่า โอเค นี่ นี่คือ ลาย มันเป็นลายตู้เย็นนะคะ ต่อไปเราก็จะเขียนการ์ด ตรงด้านในนะคะ นี่คือ นี่คือเป็นลายตู้เย็นนะคะ เป็นลายตู้เย็น แล้วพอเวลาเราเปิด ตู้เย็นออกมา เวลา คือ ในเวลาเราหิว หิวน้ำหรือหิว โอ โอเคค่ะ หมูได้ทำการ์ดอวยพรขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ แทนแทนแทน นี่ นะคะ แทนแทนแทน แทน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  แทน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  แทนแทนแทน โอเค วัน หมูจะให้พรวันวันขึ้นปีใหม่นะคะ โอเค Happy New Year สองพันยี่สิบสอง หรือ สองห้าหกห้า ค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ นะคะ ขอ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มากๆ ขอให้เรื่องร้ายๆกลายเป็นดี ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน และตั้งใจเรียน และตั้งใจทำงานกันด้วยนะคะ ใครที่ตั้งใจเรียนก็ขอให้ เอนทรานซ์ติดนะคะ หรือไปสมัครงานที่ไหนขอ ขอให้สมหวังด้วยนะคะ ขอให้ ขอให้รวยรวยขึ้นไป เป็นที่รักของทุกคนบน บนโลกใบนี้และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นมิตรทุกคน ให้สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆๆๆๆๆๆ ใครที่ขี้เหร่ในปีนี้ ก็ขอให้สวยๆหล่อๆขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แบบ ค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย หมูรัตน์กมลมณีรัตน์ค่ะ โดยหมูรัตน์กมลมณีรัตน์ค่ะ Happy New Year สองห้าหกห้า ค่ะ บ๊ายบาย See you again.
เมื่อเราได้หิวน้ำ หรือหิว หิวพวกกับข้าว หรือหิวขนม หรือไอศกรีมที่เราแช่ได้ ที่เราได้แช่ แช่ไว้ใน ในตู้เย็น พอเรา พอเราเปิดมาปุ๊บก็ แต่แต่ เราก็จะเห็นของกินข้างในตู้เย็นนะ นะคะโอเค โอเค ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของหมูหรือช่องของหมูนะคะ ก็ให้กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน และถ้าไม่อยากพลาดอีกก็ไปที่ Facebook และ Instagram และ Twitter และ Hi-Fi ของหมูด้วยนะคะ ฝากผลงาน DIY ของหมูต่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝากผลหมูขอฝากผลงานของหมูด้วยค่ะ เออ เออ หมูลืมไป หมูและสามารถทำเป็นการ์ดเกี่ยวกับวันคริสต์มาสได้ด้วย ที่จะใกล้ถึงวันคริสต์มาสในปีนี้นะคะ ก็ บ๊ายบาย